นี่ครับผม กะวันนี้มา เขาท่งครับ โอ้ยพุ่นน่ะทีมงาน พุ่นน่ะ ปลาหนู
ดอกก็กินหมดแล้ว
สุดยอดปะครับสุดยอดปะ แซ่บปะ อ่าเอาเสียงต้มปลาครับพุ่นน่ะ โอ้ยต้มปลาตองไก่เห็นฮอดจุดไล่จุดครับ อ่าครับสร้างไตอะไรรถยนต์สุดยอดครับ สุดยอด มาครับยายครับมาพี่น้องเมื่อมาทุกคนเลยครับพุ่น พุ่นน่ะทีมงานโอ้ทีมงานแม่ยิงครับสุดยอดเลยพุ่นน่ะ
อาหารญี่ปุ่นก็มีนะคะ
เออญี่ปุ่นอยู่ไสเนาะพุ่นเนาะ
ญี่ปุ่นนั่นเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ยอาหารญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ อิหยังเหรอ
ข้าวสาหร่าย
ใช่ล่ะพุ่นน่ะ
จากเกาหลีส่งตรง
มาทงหน้ามาฮอดอาหารญี่ปุ่นครับพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเอ้ยข่อยอยากว่าเจ้า
อันนี้เขาเกาหลีด้วยนะจ้า
อืมเขาเกาหลี
เออเขาญี่ปุ่น
เงื้อเขาเงื้อเขาดำ
บ่เขาญี่ปุ่นสาหร่ายก็มาจากเกาหลีสาหร่ายก็มาจากเกาหลี
เจ้ เออ
เสียแต่แต่สาหร่าย
ครับผม
นี่แล้วมันห่อบ่ได้
มามาพี่น้องครับมากินเขานำกัน แซบๆครับแซบๆสุดยอดเลยครับเลย เขาจะทงจะทาเด้อบรรยากาศเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ บรรยากาศทงให้ทงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ยค่ะสาหร่ายที่เฮ็ดเป็นปั้นเป็นปั้น
พุ่นน่ะ เอ้ย
เป็นค่ำ
เขาเขียวครับเขากำลังงาม แต่ว่าน้ำขาดจักหน่อย
มันอยากผักบุ้งกับใต้ข่อยกินได้บ่นี้
ครับ พุ่นน่ะ
เอามาสิไปล้างให้
นี่ตัวแนวครับต้นบักยมก็มีกล้วย อ้อย ฮะ พุ่นน่ะ
ต้มปลาบ่ได้ดอกติ
เขาครับโครงการโคกหนองนาด้วยครับพุ่นน่ะบางต้นมะขามต้นมะขามน้อยบ่อึดเลย
นี่เด้อจ้าเด้อ
กินหลายไว้เลยมะขามน้อย
ซื้อมาแล้วเด้อจากเขาอันเนี้ยกิโลละสองพันเขาญี่ปุ่น
โอ้งามครับ เขาญี่ปุ่นพะนันว่าป่าแล้วว่าพุ่นน่ะ
เดี๋ยวกะสิมาเพาะพันธุ์
ปลาคำขอไม่ไงก็ดอกกระเดียดแต่
อันน้าเฮ็ดข้าวปั้นค่ะเขาญี่ปุ่นเขาเฮ็ดข้าวปั้นไหมค่ะสลาย
โอ้พุ่นน่ะสุดยอดแท้
อันนี้คือว่า
ปลาเป็นเป็นแต่แซ่บแท้
อันนี้ นี่
มาทองมาทายมาฮอดมีเขาวญี่ปุ่นกินเนาะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
เขาเฮ็ดข้าวปั้น
สุดยอดสุดยอดครับ เอ้ยคัก ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เด้อช่องน้องใหม่ครับ ผม เสี่ยงสอเลาะท่งครับ เพิ่งสั่งช่องใหม่ครับ ผมฝากติดตามแน่ ผู้ใดมักบรรยากาศ บ้านๆเฮาครับ มามาพี่น้องมาเอาผมทำการกินข้าวเด้อบัดเด้อ อ่าโอเคครับผม
จะเฝ้าจะเฝ้าจ้ะจะเฝ้า
เอาจะฟ้าววะนะป่าแล้วป่ะ
นี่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 
โอ้ยโฆษณาของนี่นะครับโฆษณาญี่ปุ่นอีหลีพุ่นน่ะ อ่าชุบะอ่าชุบะตึกจ้าจ้าชีอ่าก็จะบ่โดแค่โอเคฮะแค่แค่ อ่าครับโอเคครับ โอ้น้ำลายข่อยฟงหมดเลยโควิด
เต็มจานแล้ว
เอาซะมีแล้วครับ